วันนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มาชมหอโหวต เป็นคนร้อยเอ็ด แต่ไม่ได้มาชมหอโหวตสักที วันนี้มีโอกาสพาคุณยายมาเที่ยว พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ หอโหวตร้อยเอ็ด บริเวณก็ประมาณแล้ว นี่นะครับ หอโหวตร้อยเอ็ด ตรงนี้เป็นบึงพระลานชัย นั่นรถของเราจอดตรงโน้นนะครับ มีที่จอดรถให้นะอโร
พ่อพ่อโดด zipline ปะ
ชิปกี่บาท
จะลองเหรอ ไปดูไหมล่ะ ไปดูไหมล่ะว่ากี่บาท
ต้องดูว่ากี่บาท
คิดว่าจะโหนนะอย่าตายคานั่นเดี๋ยว หัวใจไม่ดี
เดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงหลาน
เออ
ฮะ ไม่ได้เหรอ ชิปไลน์ว่าจะนั่งชิปไลน์
ไม่ได้ไม่ได้ จะขึ้นแค่นี้ก็ขึ้น
เจอ
แต่ห้ามไปโดดน่น
เจอเบรกใหญ่เลย
ไม่ได้เดี๋ยวตายเดี๋ยวมีคนขับรถให้
ตอนนี้กำลังจะซื้อบัตรผ่านประตู หลบทางเข้าก่อนลูก อ๋อ เจ็ดสิบเที่ยวฟรี
อายุเกินเจ็ดสิบเข้าฟรี
เจ็ดสิบเข้าขึ้นฟรียายคนผู้สูงอายุ บรรยากาศหน้าในหอโหวตก็ประมาณนี้ อ่า ถ่ายรูปคุณยายหน่อย สวยดี นานเล่นชิปไลน์เหรอนาน จะเล่นชิปไลน์เหรอ ได้ แอะ
ทำไมซื้อมาแล้วเหรอ ยังไม่มีตัวไลน์อ๋อ
ไม่มี ไม่ได้ซื้อ
เนี่ยยังไม่ได้ซื้อ
ขอทำใจก่อน อันนี้เป็นตอนที่เขากำลังจะสร้างอะไรอะคะ
ผู้คน วันอาทิตย์คนเยอะเลย นี่ช่วงเขาก่อสร้างนะ
รีบบอกที่นั่นอยู่ไหนกำลัง
อ้าวได้
สำหรับหอโหวตร้อยเอ็ดนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปบัตรห้าสิบบาท แล้วก็สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ แล้วก็คนที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ จะสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ถ้าอายุมากกว่านั้นฟรี
ตอนนี้เรารอรอคิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิวจะขึ้นหอยโหวต
ใช่วัน
ไปชมวิว
วันอาทิตย์คนเยอะมาก
เออมากมาก
แต่เขาบอกว่าต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะหอโหวตเมืองร้อยเอ็ด
ดูสมาชิกของเราเนี่ยยายเป็นไงตื่นเต้นไหม
เต้นเหรอ
<laughs> ตื่นเต้นไหมยาย
เต้นตื่นเต้นเฉย
<laughs> เฉย
เอ๊ะ เมื่อกี้บอกไปยัง ถ้าอายุเกินเจ็ดสิบมาฟรีนะคะ
ๆเออเจ็ดสิบมาขึ้นฟรีชมฟรีโอเคว้าวสวยอยู่นะสวยอยู่นะยายสวยอยู่นะยาย
ยืนตรงนี้
นั่นน่ะสวยอยู่นะโอเคนะยายสวยอยู่นะ
zipline มันไปลง
ฝั่งหน้า นี่ไงพี่การนู่นไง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 
นั่นไงรถพ่อ
ลงตรงไหนอะลุงเอก
นั่นไงจอดอยู่ข้างหน้าไงแผงโซลาร์เซลล์
หนูหมายถึง zipline
zipline ก็ลงกลางบึงไง
ตรงไหนลุงเอก
นั่นไงไหลลงไปนั่นน่ะตรงนั้น
ไม่คือมองหาจุดลงไม่เจอ
ทำไมจะไม่เจอสายตาสั้นหน่อยนู่นไงเป็นลานๆนู่นไงเห็นคนยืนเห็นคนยืนไหมน่ะ
อ๋อ
คนยืนรออยู่นั่นน่ะเออ
ใช่ตรงสนามบาสไหม
ยังไงคุณยายสวยไหมครับอืมไม่เคยมาชมหอโหวตสักทีสวยเลยนะ ทางขึ้นก็มีดอกไม้สวยเลยนะ เออ ชั้นสามสิบสอง ว้าว ทางออกสวยเลย ขึ้นได้เลย เข้าคิวอะไรกันเนี่ย เอา
ได้จองมาหรือเปล่าคะ มีใครจองออนไลน์มาไหมคะกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อ๋อข้างบนที่ zipline เหรอ
ใช่ แถว zipline
กินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวเถอะ
ไปเราเดินขึ้นเนี่ย
หิวข้าว
จองออนไลน์มาหรือเปล่าคะ
ต้องจองออนไลน์นะคะ
ใช่
อดเลยนะ
ไปเดินดูตรงนู้น คุณต้องจองออนไลน์มานะคะ zipline
ไม่อะไรไม่ได้เดินเลย
ไม่ได้เดินอะไรเดินมาเมื่อกี้ ไอ้นี่มันพาขึ้นบันได
ไอ้นี่นี่ไม่พาป้าขึ้นลิฟต์
ก็ขึ้นลิฟต์มาแล้วแหละ
รอบสองก็มีลิฟต์
รอบสองก็มีลิฟต์
แต่ต้องบอกเขา
ครับ รอบสองก็มีลิฟต์
บอกเขาว่าขอขึ้นลิฟต์
ไอ้นี่มันพาเดินจ้ำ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 อย่างเดียวเลย
ยายมาไหมเนี่ย ยายมาไหม
ไม่มีใครมา
เอา
ยายขึ้นไม่ได้หรอก เอออากาศเย็นดีนะคะ นั่งนั่งนั่งข้าวหลามนั่งเดี๋ยวถ่ายรูปให้ แกจัดการ
เอาแล้วพี่อาไปไหนอ่ะ นั่นไง เอาอยู่ฝั่งโน้นเอาอย่าไปอย่ามาไหมลูกอย่ามา เอาลูกมิดเด็ก มิดไปก่อน
เข้าไปเดินสกายวอล์กหน่อย
ป้ายืนตรงนี้
ว้าว
เปลี่ยนรองเท้าได้เลยนะคะ
ว้าวสวย สุดยอด นะครับ โอ้ สกายวอล์ก บึงพระลานชัย
นี่นะคะของฝาก
ว้าวสวยจังเลยอันนี้อะไร เขาเรียกตัวอะไร
พญาครุฑไหม
พญาครุฑ
พญา
สวยมาก
นะ
ไปทางลงเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว นี่คือหน้าหอโหวตนะครับ เราลงขึ้นไปชมมาแล้ว วิวสวยมากเลยข้างบน